มี
โอ้
มีใบประกาศพร้อม
นี่นะ ไม่ใช่มาจากกรุงเทพเหรอ
ไม่ใช่ มาจากกรุงเทพอะ
ช่างอะ ซ่อมรถกรุงเทพซื้อน้ำถังเปล่าถัง อะไร ก็ทอนทำไมก็ทอนทีเดียวไปนะ
ได้ไงก็ตามแม่ก็ทีเดียวแล้ว
เออก็เหลือแค่นั้นแหละช่างมัน
แปดร้อยแปดสิบ
อืมค่าไปซื้อเขายังไม่คิดเลย ต้องคิดค่าไปซื้อสองร้อยบาทอ่ะนี่พูดออกกล้องเลยนะครับไม่ใช่ออกนี่ ช่างเขาใส่วาล์วน้ำครับ หนึ่งชั่วโมงแล้วครับแต่ยังไม่ใส่ยาที่ใส่ไม่เจอครับ โอ้
กินข้าวอิ่มยังเนี่ยกินข้าวอิ่มยัง
เสร็จยังเนี่ย ผมกินแล้ว ลืมกินข้าวไปเช้าเราจะไปสั่นๆ
<laughs> เออ
จะใส่น้ำยามาน้ำด้วยไหมพี่หรือไม่ใส่หรือไปใส่เองทีหลังแล้วแต่เลือกเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ก็ได้
ครับ
น้ำยา
ช่างช่างจะขายน้ำยามาน้ำหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
นี่เหรอน้ำยาเหรอเอาเมื่อกี้ทำไมได้เอาเอาน้ำเทใส่
ครับน้ำยาหล่อเย็นครับ น้ำยาหล่อเย็นต้องใส่
ใส่ได้
แต่พวกพวกนั้นเราเททิ้งครับ
เอาน้ำใส่ได้
น้ำเปล่ามันต้องมีน้ำหล่อเย็นด้วยตามหลักแต่ถ้าไม่ไว้ไปใส่เองวันหลังก็ได้ถ้าประหยัด แต่ต้องใส่ไม่ใส่มันจะมันจะไม่ดีครับ
ต้องผสม
ครับ
ผสมผสมต้องผสม
ถ้าใส่ที่นี่ช่างจะได้ค่าน้ำยาหม้อน้ำ ครับ คันนี้โชคดีมากธรรมดาผมไม่ทำนะผมเดินหนีแล้วผมผมสแกนเสร็จผมเดินหนีแล้วผมคิดค่าสแกนสามร้อยนะแล้วผมเดินหนีเลย บอกนี่เสียบอกแค่นั้นแหละ นี่จังหวะไม่รู้เป็นไรทำธรรมดาไม่หาให้นะเออ ยิ่งโทรตรงนี้ติดยากด้วยเมื่อกี้โทรตั้งสองรอบกว่าเขาจะมาเนี่ย เบิกคะแนนก่อนไหมนะ
เบิกก่อนก็ได้เบิกกับตุ๊กแกแหละ
ถ้าไม่ถ้าไม่มาผมจะเอามิซูที่ขายแล้ว
<laughs> ไม่ได้หรอก
ถอดแบตขายก่อน
เออ
<laughs> เอ้ยแลกกันเลยไหมแลกรถเก๋งกันเลยไหมเอาคันนั้นเอาผมเอามิซูดิปะอยากได้กระบะอ่ะ
จะดีเหรอ
รถเก๋งไม่เอาอ่ะโอ้แต่เครื่องไททันไม่ไหวเครื่องนี้
ประหยัดน้ำมันเนาะ
เออครับ น็อตน็อตอยู่มีสองตัวไอ้ตัวเบอร์แปดจะใส่ยากครับมันจะแคบ อันนี้มันเย็นแล้วก็ค่อยชั่วตอนร้อนนี่ยากมากเลย
ไม่เย็นหรอกมันร้อน
ตอนนี้ได้ทากาวแล้วมันทาข้าวทำไม นะ นี่กาวบนโต๊ะได้ทาไหม
ทาแล้ว
ทานิดหน่อยเออ หายางตาเฮ้ยยางไหม
ใส่แล้ว
เนี่ยยางนี่ตาเฮ้ยไหม นี่นะ
ใส่แล้วใส่แล้วมี
แต่แล้วนะ
มีแล้ว
เออยังไม่มี
มีมาแบบ
ผมแบบเปลี่ยนบ่อยนะวาล์วน้ำ เออรถเพื่อนก็ไม่ยอมเปลี่ยน ไอ้วีโก้วันก่อนทะเลาะกันอยู่ พอพุ่งพืดดูในในในโลตัสโอ้ในบิ๊กซี น้ำมันดันออกเลยครับ เลยบอกเลยให้ถอดเองไอ้ที่เป็นฐานเหมือนกันนะวีโก้เออให้ถอดเอง น็อตเบอร์สิบสองตัวนั้นถอดง่ายกว่าวีโก้ เดี๋ยวจะวีเลยอ่ะ ทายัง เดี๋ยวบอก อย่างผมเรื่องมากไงช่างเขาเลยไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยไม่ค่อยอยากมีใครไปทำให้หรอก เฟิบ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันซีบรอนเดี๋ยวขับผ่านเดี๋ยวเบอร์บิดแตรบิดบิดเดี๋ยว เฟิบ สันนิเวราครับมันจะมีไอ้ มีน็อตที่สองตัวนะครับแล้วก็เบอร์แปดแล้วก็ใส่คีมหนึ่งไอ้นั้นต้องถอดด้วยถ้าไม่ถอดมันจะติดตัวนี้ครับ ถ้าไม่ถอดจะติดไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้ออก ครับต้องถอดกรองออกมา อันนี้แน่นแล้วน็อตนี้แน่นแล้วอันนี้แน่นแล้วอันนี้แน่นแล้ว พี หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดอ่ะ มันบอกว่าพัดลมแต่พัดลมเช็คแล้วครับ ตั้งอุณหภูมิจนได้ สองร้อยสิบฟาเรนไฮต์ครับ มันถึงอุณหภูมิจะหมุนถ้าเปิดแอร์พัดลมมันหมุนนะถ้าปิดแอร์พัดลมไม่หมุนต้องให้ความร้อนมันได้ถึงจะหมุนครับ ช่างบางคนอาจจะวิเคราะห์ว่าพัดลมเสีย หรือหม้อน้ำรั่วแล้วแต่ช่างครับ มันมีสี่รายการอ่ะ มีหม้อน้ำมีพัดลม มีไอ้วาล์วน้ำแล้วก็มีไอ้ระบบน้ำครับไอ้นั้นอ่ะ ไปใช้สองเดี๋ยวเอาไปใช้ให้เดี๋ยวเดี๋ยว ฉายก่อน ลืมไปฉาย อ๋อเช็คกัน เดี๋ยวเอามาต่อ โอ้ตัวจิโร่วะ
ฮะ
จิโร่หนึ่งปี
น่ะ
นี่จับมือ
เอ้ยแสดงว่าน้า
ต่อมันพอดีไหม
ขอบนี่โอเค
โอเคไหม
นี่
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคโอเคไปใส่น้ำเอานี่ละตอนนี้ไปล้างเลย ถอดเททิ้งเลยน้ำมันร้อนอ่ะน้ำหมดสภาพแล้ว เบอร์สิบ เวลาถอดตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะถอดตัวนี้ออกแล้วน็อตสองตัวแล้วดึงไปนู่นได้ตัวนี้นะ ขยับอันนี้หน่อยหนึ่งมันจะออกง่ายแล้วถอดไอ้เซ็นเซอร์ไอ้ map airflow ออกด้วย เห็นไหมขาดไอ้ช่างงัดจนขาดทุกคันเนี่ยเห็นไหม ช่างทุกคนงัดแม่งขาดหมด ต้องจะไม่มีคุณค่าทางอาหาร ไอ้คันนี้คนรื้อน้อยมากเลยยังไม่เสียเลยโซน้อยนี่ยังดีอยู่มันมีโซน้อยวาล์ว วี วี ที ไอ นะ มีตรงนี้มีมีปลั๊กไฟไฟเสียบอยู่ ตัวใจมันเนี่ย
เสร็จแล้ว
เอ
ฮะ ฮะ เจ็บเว้ย น่าจะเลือกบ้านนะ
บอ
เจ็บบ่ไม่น่าเจ็บดิ
ลง
เจ็บบ่
ติดลงคือ เออ ต่างน้ำออกเลย
ล้างไปช่างมัน
ทำตามที่ผม
โอเค เดี๋ยวติดเครื่องครับ จะยากหน่อย ขึ้นโค้ด P ต้องเช็คเครื่องสแกนเลย โอ้ดอดถอดแบตออกครับเครื่องสแกนดับเลย โอ้ยถอดขั้วแบตออกตาออดเอ้ยเราลืม ใส่ขั้วแบตคืนนี่เครื่องสแกนกูไม่ได้ดับด้วยเมื่อกี้นะโอ้
เอาใครถอดล่ะ